คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีเจตนาอื่นใดแอบแฝงเลย และบางช่วงอาจจะมีคำหยาบคายมากมาย น้องๆหนูๆควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง blackten08 ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Roblox กันใน map Bloxfruit กันได้นะครับทุกคน เรื่องราวการผจญภัยของผมนะครับจะเป็นยังไงต่อไป หากเพื่อนๆน้องๆพร้อมกันแล้วก็นะครับ งั้นเราไปรับชมกันเลยดีกว่า ไป กัน หลังจากคราวที่แล้วที่ผมสุ่มได้ผลเกลือเนี่ย ผมก็กลับมารับงานเลยนะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือมอนพวกนี้ก็ตีผมไม่เข้า บอกได้เลยว่า easy ด้วยความที่ว่าผมหลับตาฟาร์มก็ยังได้อะเลเวลของผมก็เลย up เอา up เอา จนเลเวลของผมนั้นสามารถรับงานที่ 2 ได้แล้วนะครับ ซึ่งมันก็เป็นภารกิจง่ายๆนะครับ แค่กำจัด monster 8 ตัวเอง เมื่อผมได้รับภารกิจแล้วเนี่ย ผมก็เริ่มทำในทันทีนะ แต่ผมก็ลืมไปว่ามอนพวกนี้มันตีผมเข้าอ่ะ ภารกิจนี้มันไม่ง่ายเลยโว้ย และตาม step หลังจากนั้นผมก็ตุย แล้วหลังจากนั้นบอสก็ดันเกิด ผมก็เลยจะแวะเข้าไปตีสักหน่อย ด้วยความที่เลือดมันร้อนอยู่แล้วนะ มันต้องหาที่ระบาย บอกเลย งานนี้มีคนร้องแน่
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ผมเปิดบอสด้วย skill แรก ตามด้วย skill 2 แล้วก็ ultimate skill แต่ ultimate skill ของผมก็ต้องชะงักอ่ะ เพราะว่ามันติดหลังคา ผมพยายามไม่เข้าใกล้บอสมากนะครับ ถ้าเราเข้าใกล้เราอาจจะตายได้เลย แล้วหลังจากนั้นความซวยก็ได้เกิดขึ้น เพราะพลังงานผมมันไม่พออ่ะ และในตอนนี้ผมก็เริ่มรู้สึกแล้วว่า คนที่ร้องอ่ะไม่น่าจะใช่บอสแล้วแน่ๆ แต่น่าจะเป็นตู แล้วผมก็โดนบอสฆ่าตายอย่างอนาถและที่เจ็บใจไปกว่านั้นคือ บอสได้ทิ้งคำพูดสุดท้ายไว้ว่า
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ
บอกได้เลยว่าผมไม่ยอมแน่ๆ โดนหยามสักขนาดเนี้ย มันต้องกลับมาล้างแค้นแล้วปะ ผมได้รัว skill ใส่บอสรัวๆจนสามารถปราบบอสได้แล้วนะครับ <gasps> ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า หลังจากนั้นผมก็กลับมาทำภารกิจตามเคย ผมใช้เวลาฟาร์มจน monster พวกนี้ตีผมไม่เข้าแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าสบายจัดๆฟาร์มไปฟาร์มมาผมเองก็ชักจะเริ่มเบื่อแล้วดิ งั้นเราไปสุ่มผลปีศาจกันเลยดีกว่า เผื่อผมฟลุกได้ผลบิ๊กมัม เมื่อผมเดินมาถึงจุดเดินทางแล้วเนี่ย ก็ดันเจอเข้ากับเรือใครก็ไม่รู้ ในเมื่อเกาะนี้ก็ยังไม่มีเรือขาย งั้นผมขอยืมเรือหน่อยละกัน เมื่อได้ขึ้นเรือแล้วเนี่ย ผมก็รีบขับออกเดินทางในทันทีนะ จนสามารถเดินทางมาถึงเกาะลิงได้แล้วนะครับ เมื่อเดินทางมาถึงเกาะลิงแล้วนะครับ ผมก็รีบวิ่งไปยังเป้าหมายในทันที แต่ดูเหมือนว่าจะมีเด็กห้าวมาขอท้าผมหนึ่งๆอ่ะ แล้วก็มาเปิดผมก่อนด้วยนะ งั้นผมก็ขอตอบรับความต้องการของคุณนะครับ คุณเด็กใหม่ ผมได้รัว skill ใส่พี่แกในทันที และพี่แกก็ตุยโดยทั้งที่พี่แกยังไม่โดน skill ผมเลยนะ แต่พี่แกเดินมาเหยียบ skill ผมแทนน่ะ โคตรฮาและแล้วก็ได้เวลาประวัติศาสตร์แล้วนะครับ มาลุ้นกันว่าผมจะได้ผลอะไร สาธุขอให้ได้ผลบิ๊กมัมด้วยเถิด และแล้วผลที่ผมได้ก็คือ ผลสปริง โยนทิ้งแม่งเลย แล้วผมก็กลับมาฟาร์มต่อ แต่ว่านะ ในระหว่างที่ผมกำลังจะกลับมารับงานนั้น ก็ดันเจอใครก็ไม่รู้มาตีผมอ่ะ ใช่แล้วครับ ด้วยความที่ว่าเป็นผมด้วยนะ มันก็ต้องหนีอยู่แล้วดิก็จะไปสู้กับยักษ์ตัวใหญ่ได้ แต่ผมก็หนีไม่รอดอ่ะจนมุม แล้วใครมันจะไปยอมแพ้กันเล่า แค้นนี้มันต้องชำระ ผมพยายามตามหาตัวพี่แกอยู่นานมาก แต่ก็ไม่เจอพี่แกเลย เจอครั้งหน้าไม่ไหวหน้าแน่
ฝากไว้ก่อนเถอะ
แล้วหลังจากนั้นผมก็กลับมาฟาร์มต่อ จนเจอเข้ากับน้องหมาตัวหนึ่งแล้วน้องหมาก็พูดออกมาว่า
ให้ช่วยฟาร์มไหมครับ
<laughs> ไม่จริงใช่ไหม ไม่จริงใช่ไหม ผมได้ยินไม่ผิดใช่ไหมหมาตัวนี้มันพูดได้ แม่งไม่ธรรมดาแล้วอะนี่มันหมาเทวดาชัดๆ
เป็นไรอ่ะ ปัญญาอ่อน
แล้วหลังจากนั้นการฟาร์มของผมก็สบายมากขึ้น จากที่สบายอยู่แล้ว ตอนนี้แทบไม่ต้องออกแรงให้เหนื่อยเลย แต่แล้วศัตรูคู่อริของผมก็ได้ปรากฏขึ้น ได้เวลาล้างแค้นสินะ ผมพุ่งตรงไปยังเป้าหมายในทันที แต่ดูเหมือนว่าผมจะพุ่งมาตายอ่ะ และที่เจ็บใจไปกว่านั้นคือ ตู้ตายท่าเดิมกับท่าที่แล้วเลยอ่ะ เมื่อผมรู้ตัวว่ายังไงก็สู้เขาไม่ได้แล้วเนี่ย ผมก็เลยกลับมาฟาร์มนะ จนเลเวลของผมนั้นทะลุไปยัง 220 แล้วนะครับ นั่นก็หมายความว่าผมสามารถเปลี่ยนเคสได้แล้วดิระยะทางก็แค่ 10 กว่าเมตรเอง ผมก็รีบวิ่งไปคุยกับพี่แกในทันที และดูเหมือนว่างานที่ผมได้รับก็คืองานกำจัดบอสหนึ่งตัวนะครับ แต่งานกำจัดบอสของผมก็ชักจะง่ายเกินปุยมุ้ย เพราะว่าผมมีหมาเทวดาคอยช่วยผมฟาร์มอยู่ดิ มันก็เลยทำให้การฟาร์มของผมนั้นง่ายมากๆ แบบผมแค่รอสะกิดบอสทีเดียวตายอะคิดดู แล้วหลังจากนั้นหมาเทวดาก็พูดกับผมมาว่า
นายอยากได้ดาบเทวดาไหม
เอ๊ะ ดาบเทวดามันคืออะไรวะเนี่ย ด้วยความที่ยังงงนะ ผมก็เลยตอบตกลงหมาเทวดาไป เพราะอยากรู้ว่าดาบเทวดามันคืออีหยัง และพี่แกก็ให้ผมเดินตามหลังมาอีก <gasps> ผมก็เลยยอมจำนนเดินตามตูดหมาตุ้ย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 อยู่เนี่ย และพี่แกก็ขับเรือมาส่งผมที่เกาะลิง แต่เดี๋ยวก่อนนะ แล้วเกาะลิงมันเกี่ยวอะไรกับดาบเทวดาวะเนี่ย เมื่อลงจากเรือแล้ว พี่แกก็ให้ผมไปกดปุ่มอะไรก็ไม่รู้ให้มันเป็นสีเขียวๆ ผมก็ทำตามที่หมาเทวดาบอกนะ เริ่มจากการกดปุ่มแรก ตามด้วยปุ่มที่ 2 แล้วก็ปุ่มที่ 3 และปิดท้ายด้วยปุ่มที่ 4 นะครับ เมื่อผมกดปุ่มเสร็จแล้วเนี่ย พี่แกก็พาผมลงไปชั้นลับอะไรก็ไม่รู้ และในชั้นนั้นก็มีแค่คบเพลิงเก่าๆ ผมก็เลยหยิบมานะ แต่จะว่าไปเอาคบเพลิงไปทำอะไรได้วะเนี่ย อ๋อ เอาไว้เผาหัวเทวดา หมาเทวดาหัวร้อนโว้ยเมื่อผมได้คบเพลิงมาแล้วนะครับ พี่แกก็พาผมมาส่งที่ดินแดนทะเลทรายนะ และพี่แกก็พาผมเข้าบ้านหลังนึงเว้ย แต่มันด้านมีกองฟางมาตันไว้ดิ ผมนี่ร้อง อ๋อ คบเพลิงไม่ได้เอาไว้ไปเผาหัวใคร แต่เราต้องใช้ในการเผากองฟางนะครับ ถึงจะผ่านเข้ามาได้ เมื่อผมเข้ามาแล้วเนี่ย ผมก็ดันเจอกับแก้วน้ำนะครับ ผมก็เลยไปเก็บมานะ ตอนนี้ผมไม่กล้าสันนิษฐานมั่วแล้ว เพราะว่าของทุกของมันเชื่อมต่อกันหมดเลยนะครับ เมื่อผมได้แก้วน้ำมาแล้ว ผมรีบเดินทางไปเกาะน้ำแข็ง เพื่อที่ผมจะนำแก้วน้ำเนี่ยมาลองน้ำจากถ้ำที่เลลี่อยู่นะครับ ลองจนน้ำในแก้วเต็มนะ และเมื่อน้ำในแก้วเต็มแล้ว น้องหมาเทวดาก็บอกให้ผมเอาน้ำเนี่ยไปให้ตาลุงข้างบ้านกินนะครับ และเมื่อให้น้ำกับลุงข้างบ้านกินแล้วเนี่ย ลุงแกก็บอกให้ผมไปคุยกับพ่อแกที่อยู่ในเกาะบากี้ เพราะพ่อแกน่าจะมีของตอบแทนให้ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ผมก็ยังงงอยู่ดีว่ามันเกี่ยวอะไรกับดาบเทวดา หรือว่าเราต้องทำความดี และเทวดาก็จะพาเราขึ้นสวรรค์ไปเจอกับดาบเทวดา แต่ก็ช่างเถอะเดี๋ยวก็รู้เอง และเพื่อไขปริศนาข้อนี้ ผมก็เลยต้องจำใจทำต่อไปนะครับ มันก็ไม่น่าจะมีทางเลือกแล้วแหละ เพราะผมน่าจะเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้ว อย่าบอกเลยว่าหมาต้มตุ๋นน่ะไม่เอาเลยเว้ย เมื่อเดินทางมาถึงเกาะบากี้แล้ว ผมก็รีบเข้าไปคุยกับพ่อของตาลุงไร้บ้าน แต่เดี๋ยวก่อนนะ พ่อแต่งตัวดีชิบหาย แต่ลูกเป็นคนไร้บ้านนี่นะ เมื่อผมได้คุยกับพ่อของตาลุงไร้บ้านแล้วเนี่ย ลุงแกก็บอกว่าไหนๆก็มาแล้ว งั้นช่วยลุงจัดการกับพวกโจรที่อยู่ในเกาะหินที ถ้าจัดการได้แล้ว ลุงจะตบของรางวัลให้อย่างงามเลยล่ะ
ของรางวัลงั้นหรอ มันต้องเกี่ยวข้องกับดาบเทวดาแน่ๆเลย
งั้นโอเคครับลุง เดี๋ยวผมจะจัดการให้เลยล่ะ เมื่อผมรับปากลุงแล้วเนี่ย ผมก็ต้องทำตามสัญญานะ ผมได้รีบเดินทางไปยังเกาะหินในทันที เมื่อผมมาถึงแล้ว ผมรีบลงไปหาโจรที่ขโมยเงินลุงไป นั่นไง ตังของลุง ผมรีบเข้าไปเก็บเลยนะ ไม่ได้เก็บให้ลุงนะ แต่เก็บใช้เอง และแล้วในที่สุด ผมก็เจอเข้ากับโจรที่ขโมยตังลงไปแล้วนะครับ แต่ดูเหมือนว่าบอสตัวนี้น่าจะไก่กานะ ผมรัว skill ไปครั้งเดียวบอสก็ตายแล้วอะนี่มันยิ่งกว่าบอสอีกนะเนี่ย เมื่อจัดการบอสเสร็จแล้ว ผมก็รีบเดินทางไปคุยกับลุงเลยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้รับของรางวัลนั่นเอง เมื่อเรือลงจอดแล้วเนี่ย ผมก็รีบวิ่งเข้าไปคุยกับลุงด้วยความตื่นเต้น และแล้วของรางวัลที่ลุงให้ผมก็คือ กุญแจหรอ กุญแจนี้อาจจะใช้เปิดประตูสวรรค์ก็ได้นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้อยู่ดีอะแต่อย่างน้อยก็ยังโชคดีนะ ที่มีหมาเทวดาคอยนำทางอะแล้วน้องหมาเทวดาก็พาผมขี่เรือกับเกาะลิงอีกครั้ง พร้อมกับบอกผมด้วยว่าห้อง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  <sighs> พูดอะไรวะเนี่ย แต่ผมก็พอเดาออกแล้วว่าให้เอากุญแจมาเสียบสายช่องนี้ ผมไม่รอช้า รีบเปิดประตูในทันที แต่ผมก็ดันเจอเข้ากับแชงคูดอีกอะไหนอะเทวดาของผมอะเทวดาอยู่ไหน แต่ผมก็ได้รู้อย่างหนึ่งว่าดาบเทวดามัน drop มาจากแชงคูดอะดิ ผมก็เลยยอมจำนนต่อสู้กับสี่จักรพรรดิผมได้รัว skill ใส่บอสรัวๆเหมือนเดิม แต่ ultimate ก็ยังติดหลังคาอีก ผมได้สู้กับบอสไปเรื่อยจนโดนรังสีของใครก็ไม่รู้ แล้วผมจะเหลือไหมล่ะครับ มาใหม่คราวนี้ ผมก็ได้รัว skill ใส่บอสเหมือนเดิม แต่ยังไม่ทันจะรัวเสร็จ ผมก็ไปหวานก่อนแล้ว มารอบ3ผมก็ตายอีก รอบ4ผมก็ยังตาย จะสักกี่รอบผมก็คงสู้บอสไม่ไหวหรอก แต่ก็ยังดีนะครับ ที่มีคนใจดีมาเคลียร์บอสให้ผมไปแล้วอ่ะ <gasps> และผมก็ได้ดาบเทวดามาแล้วด้วย หรือเรียกง่ายๆก็คือ ดาบแชงคูดมันน่าดีใจตรงไหนวะเนี่ย <gasps> ไม่ได้เล่นสายดาบ